3 เรื่องที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับการสร้างตัวตนใน TikTok ขี้แพง กราบสวัสดีครับผมครูอิ๊ดดี้ Mastery of TikTok มาแล้วนะฮะวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วฝากแชร์เลยนะครับพบกับหัวข้อคีแพงแพงแรงมันสุดยอดอีหลีนะฮะมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วแชร์ไปแชร์ไปเด้อครับเด้อแชร์ไปเด้อครับเด้อ ใครที่เข้ามาแล้วมาแชร์เลยสวัสดีน้องต้าคนงามมาแล้วน้องต้าคนงามมาแล้ว วันนี้มีกระดิ่งพร้อมเด้หมู่บ้านไหนมาแล้วแต่ลืมใส่ครับพี่น้องลืมใส่ลืมใส่ลืมใส่สวัสดีครับพี่ตอมมาแล้วพี่ตอมสุพรรณมาแล้วมาใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยเป็นยังไงภาพชัดเสียงชัดไหมโอเคบอโอเคบอโอ้โหวันนี้นึกจะว่าจะไปงานปาร์ตี้ที่ไหนนะฮะ <laughs> สวัสดีน้องตาคนสวยมาแล้วนะครับผมน้องตาคนสวยมาแล้วเนาะ โอเค เป็นยังไงภาพชัดเสียงชัดไหมครับใครที่เข้ามาแล้วฝากแชร์เลยใครที่เข้ามาแล้วฝากแชร์เลยนะครับผม เสียงชัดป่ะนี่ สวัสดีครับนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากแชร์เลยใครที่เข้ามาแล้ว ภาพชัดเสียงชัดครับผมโอ้สุดยอดสวัสดีครับ กูอิดดี้พี่เบตเตอร์เนยนะฮะพี่ปิงนะพี่พิงพิงพี่พิงพิงนะฮะ โอเคเข้ามาแล้วฝากแชร์เลย นะฮะให้คาเลียนแซะไปแล้ว14สวัสดีครับแม่ปุ๋ยมาแล้วนะฮะเนาะ โอเคสวัสดีครับพี่มุงมาแล้วครับผมสวัสดีฮะโอ้ยวันนี้กำลังตามหาเจ้าสาว <laughs> สวัสดีครับโคตรกล้วยน้ำว้า มาแล้วมาแล้ว วันนี้เรามีกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เรามีกระดิ่งด้วยนะครับผม ขออย่าเติมคอลลาเจนแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีคนใหม่ฮะ สวัสดีพี่ดวงใจรออาจารย์เว้ยขอบคุณหลายๆฮะสวัสดีครับพี่ก้อยมาแล้ว เข้ามาแล้วฝากแชร์ไปเลยฮะ14แชร์ น้องตาดีใจมากน้องตาดีใจมาใหม่เหมือนนี้โอ้สวัสดีครับพี่อ้ำครับผมเยี่ยมเลยครับน้องตา พี่อ้ำ เปลี่ยน ID ชื่อเด้อ นะฮะเปลี่ยน ID ชื่อเปลี่ยน ID ชื่อ ID นะฮะสวัสดีฮะพี่เนยมาแล้วมาแล้วนะฮะแช่อะไรนะครับพี่เอ็ดดี้ขอบคุณได้หลายครับพี่พิงพิงนะครับผม นะวันนี้มาทันเมย์แล้วพี่อ้ำนะฮะสวัสดีพี่แพงมาแล้วพี่เนยมาแล้วพี่เนยทำไมไม่เห็นลงคอนเทนต์เลยไปใส่นอ <laughs> เข้ามาแล้วฝากแชร์เลยทุกคน สวัสดีพี่ฟรอย สวัสดีพี่สายไลสวัสดีพี่กิฟมาแล้วขอบคุณดอกกุหลาบสีดอกครับผม อ๋อฮะแชร์ไปเลยแชร์ไปเลยสวัสดีค่ะพี่มดดำวัดซันพี่มดดำบ่จากทางไหนเนาะพี่มดดำโอ้จากประเทศลาวสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีทุกคนรอบห้องนะฮะพี่พิงผิงเราบอกนะฮะสวัสดีครับพี่เจบีมาแล้วสวัสดีครับพี่นูดีสวัสดีครับผมบุญสวยมาแล้วครับงงช่องไหนคะนี่เอา ช่องไหนนี่ก็ช่องเดิมนี่ไงครับพี่กิฟ <laughs> ช่องไหนก็ช่องเดิม ID ตรงไหนเนาะนี่ไง ID ชื่อที่พี่อ้ำพิมพ์มาเนี่ย เปลี่ยนชื่ออ้ำแล้วก็ใส่ตัวเลขนิดเดียวพอเด้ออย่าไปใส่เบอร์โทรนะ <laughs> สวัสดีครับพี่นุเชียงใหม่มาแล้วนะฮะสวัสดีพี่แพงสวัสดีค่ะครูสวัสดีพี่พี่สาวนะฮะสวัสดีพี่เจี๊ยบสวัสดีพี่เบสนะครับผมสวัสดีค่ะพี่เก๋กรกฎมาแล้วนะครับเด้อจัดไปสิมหาแช่แล้ววูขอบคุณหลายๆฮะสวัสดีพี่ก้อยมาแล้วสวัสดีหายเอาพี่เจี๊ยบหายไปใส่2-3 มือหายไปใส่นะ บอกเลยวันนี้ตามหาเจ้าสาวไม่รู้เจ้าสาวอยู่ที่ไหน <laughs> เจ้าสาวอยู่ใสครับเจ้าสาวอยู่ใสขอมือแน่ขอมือแน่สวัสดีฮะพี่เชียงรายน้องต้ากระไดกระดิ่งเนี่ยสุดยอดนะฮะเคจ้า thank you จานไปสวัสดีเพื่อนๆทุกคนในห้องนะฮะสวัสดีคนใหม่คนใหม่คอมเมนต์สะและชื่อเล่นมานะฮะคนใหม่คอมเมนต์สะและชื่อเล่นมานะครับผมผมยังสิจำชื่อเล่นได้นะครับเด้ออยู่นี่ค่ะเอา <laughs> เจ้าสาว <laughs> จัดไปครับห้องนี้เจ้าสาวหลายเด้ ห้องนี้เจ้าสาวหลายเด้อยาเด้อยาเด้อ <laughs> สวัสดีครับพี่ไก่มาแล้วนะครับผมพี่ไก่มาแล้วนะครับ โอเค สวัสดีครับทักทายกันนะทุกคนบอกเลยวันนี้ขี่แพงขี่แพงทุกวันหัวข้อมันสุดยอดมากๆเอาเจ้าสาวทางนี้ว่าสั้น <laughs> บอกเลยขี่แพงมาก ที่เจี๊ยบจะเปลี่ยนกี่รูปครูก็จำได้เอาเนียนครับผมสวัสดีครับพี่อ้ำครับผมพี่อ้ำจะดีใจค่ะโอเคครับพี่เจี๊ยบเจี๊ยบ2528นะครับผมสวัสดีครับรายงานตัวครับเอามาแล้วครับผมสวัสดีครับดีเจตอนหอมจากยโสธรมาแล้วนะครับผม ค่ะโอเคพี่พิงพิงบอกสวัสดีครับพี่ตั๊กครับผมไม่แอดมินเอ้ยคู่ห้องนี้อ่านคอมเมนต์เร็วเด้ยาเด้มันเป็นธรรมดาดิอ่านคอมเมนต์เร็วเด้ <laughs> แชร์ไปเลยคนละ14แชร์ นะฮะหัวข้อ3เรื่องที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับการสร้างตัวตนใน TikTok เจ้าสาวหลายเนาะตัวเจ้าบ่าวรอเมียนครับพี่แพง เจ้าสาวหลายดิห้องนี้ <laughs> เจ้าสาวหลายตัวครับผมนะเจ้าสาวต้องเก่งด้วยนะเจ้าสาวนะฮะทำ TikTok ต้องเก่งด้วยนะ นะฮะครูค้าสอนทำคลิปพูดครึ่งหนึ่งแล้วอะไรใส่เพลงตอนจบหน่อยค่ะได้ครับส่วนมากทำจากแอปนอกครูห้องนี้เลิศค่ะใช่แล้วครับผม ส่วนมากทำได้นะแต่ว่าทำจากแอปนอกเดี๋ยวจะ โอเคได้แคปจอไปแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปมาบอก แคปจอไปแล้วโอเคสวัสดีครับแม่ปูนมาแล้วครับผมเจ้าสาวเก่งเด้อ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับพี่ปัญญามาแล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่สมัครจากเกาหลีใต้มาแล้วน้องตาเอาจัดไปน้องตานะ <laughs> ขอบคุณดอกกุหลาบหนึ่งดอกครับผมเข้ามาแล้วฝากแชร์เลยเหลืออีก3นาทีเราจะเข้าสู่ขั้นตอนนะฮะสวัสดีครับพี่หนึ่งมาแล้วครับผมสวัสดีครับพี่สีมาแล้วสวัสดีแม่ปุ๋ยมาแล้วนะครับผม อ่านเม้นครบทุกคนนะไม่ตกหล่นนะไม่ตกหล่นนะทักทายกันนะทุกคน วันนี้สำหรับคนที่ <coughs> ไม่เข้าใจแพลตฟอร์ม TikTok นะฮะเย่ๆมาแล้วครับผมสวัสดีครับทนไหม ไม่เข้าใจแพลตฟอร์ม TikTok ว่า เขาสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะฮะสวัสดีครับพี่สมครับผมกินข้าวจ้าโอ้เป็นตาแสบเสียนะครับรับเมียปุ่นทะลุแสนแล้วคู่โอ้คลิปเมียปุ่น <laughs> สุดยอดครับผมสวัสดีพี่เล็กครับผมสวัสดีพี่ไรอันครับผมบ้านเนี่ยปุ่นสุดยอดอีเดีย เห็นไหมสองช่องให้คนในคนปังแน่นอนนะฮะสวัสดีค่ะคนใหม่พี่โค้ดอันเนี้ย สวัสดีครับพี่ไรอันนะฮะแชร์แล้วจัดไป แชร์วนไปนะครับมือนี้บอกเลยกำลังเตรียม ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะทุกคนครูอิดดี้จะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะครับสวัสดีครับคนใหม่ครับผมขอบคุณดอกกุหลาบคอมเมนต์ไม่ขึ้นอ๋อเห็นละ สวัสดีครับพี่แดงนะฮะครูอิดดี้กำลังจะมีผลิตภัณฑ์วันนี้บอกเลยนะฮะโฟกัสในเรื่องของจะมีผลิตภัณฑ์เร็วๆนี้ ใครที่อยากจะเป็น dealer นะขอบคุณมากครับครูยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ก้องมาแล้วสวัสดีพี่บุตรมาแล้วสวัสดีพี่ฝนมาแล้วสวัสดีครับพี่พรมาแล้ว โอเคใครอยากเป็น dealer อ๋อฮะเตรียมตัวเตรียมใจเร็วๆนี้ นะฮะ ผู้ใดอยากเป็น dealer เตรียมตัวไว้นะครับผมอยากให้สอนเรื่องขึ้นรูปกับคู่อะไรเนี่ย คู่เขาอยากไลฟ์สดทำไงครับอยากให้สอนเรื่องรูปคู่อ๋อได้ครับผลิตภัณฑ์ยังอีกคู่เอาผลิตภัณฑ์จากคู่อีดีขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่ก้องครับผมคลิปนางฟ้าแม่ทะลุแสนต่อไปก็เป็นล้านเมนเลยครับผมเข้าใจ137ได้แล้วค่ะขอบคุณครับเข้าใจให้แล้วนะครับคู่อีดีขอบคุณครับพี่หนึ่งครับผมสวัสดีครับพี่หน่อยมาแล้วสวัสดีครับป้าแมมลุงมินมาแล้วนะครับผม dealer บอกครับเมนแล้วสวัสดีจ้านะฮะแม่มาดามยกมือจัดไปครับเพชรจังไรเห็ดบ่เป็นครับเพชรอย่างเนาะ นะฮะใครอยากรู้อะไรทัก inbox นะ มี dealer แน่นอนนะฮะอาจ ก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นของกินหรือของใช้มาลุ้นกันต่อไปนะฮะบอกเลยมีแน่นอนนะฮะใครที่จะเป็น dealer เตรียมสมัครได้เลยนะฮะ <laughs> dealer ขายทั่วโลกนะครับคุยดี เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกในชีวิต บอกเลยว่า ใครที่ได้เป็น dealer กับครูอิดดี้นะชีวิตเปลี่ยนแน่นอน อีหลี ชีวิตเปลี่ยนแน่นอนสาวลาวคนแรกแมนบอลตาเอา dealer ใหญ่บอสวัสดีพี่ศักดิ์ครับผมสวัสดีพี่น้องชาวลาวและชาวไทยน้องตาเป็น dealer ใหญ่จังหวัดอุบลเลยเอ้ยอยู่กทมเลยเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับสุขภาพนะฮะเกี่ยวกับสุขภาพนะครับเด้อ แต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นอะไรเดี๋ยวรอลุ้นกันเร็วๆนี้ รอลุ้นกันเลยเดี๋ยวนี้สุดยอดครับทุกคอมเมนต์เลยครับแมนแล้วครับผมรอลุ้นกันขอบคุณดอกกุหลาบ2ดอกครับน่าสนใจค่ะแมนคนแรกเลยจัดไปจัดไปนะฮะจัดไป บอกเลยว่าใครที่ได้เป็น dealer ของครูอิดดี้นะบอกเลยชีวิตเปลี่ยนอะ แค่คุณมาฟัง TikTok คุณเอาไปลงมือทำเนี่ย ชีวิตคุณก็เปลี่ยนแล้วโอเคค่ะคุณได้ทั้ง skill set และ mindset โอ้ยอยากเปลี่ยนชีวิตค่ะครูได้เลยจัดไปนะฮะคุณจะได้เปลี่ยนทั้ง skill set และ mindset นะฮะอยากเป็น super VIP นะคะ <laughs> จัดไปสวัสดีครับพี่หน่อยคอลลาเจนจาโลคู่โอเคครับแม่มาดามนะฮะสวัสดีครับพี่ดวงพ่อนะฮะคอแช่หมอกกุหลาบให้เลยพี่บัวนะครับสวัสดีค่ะพี่แม่กบไอพี่กบนะครับ66446นะครับพี่กบนะฮะ บอกเลยส่วนจะเป็นอะไรรอลุ้น ผลิตภัณฑ์คุณอิดดี้ต้องดีนะฮะจัดไปจะบอดี้อ่ะ แล้วผมจะบอกเลยนะเวลาผมสอนอ่ะชื่อกบนะครับโอเค คุณจะได้ความรู้ และเอาสิ่งเนี้ยไปสร้างรายได้ให้กับตัวเองเข้าใจให้แล้ว270ครับป้าแมมขอบคุณครับผมแม่นยังน้องคู่ยิ้มยิ้มหน่อยค่ะสนใจเอา ยิ้มแย้มอ๋อยิ้มแย้มนึกว่ายิ้มยิ้มนะครับมีแน่นอนนะครับอยากรู้ได้รู้เร็วๆนี้นะฮะรู้เร็วๆนี้สวัสดีทุกคนในห้องนะครับ กรู นาทีทองคำพานะสวัสดีครับพี่ตวนมาแล้ว นาทีทองคำมีคนใหม่เยอะนาทีทองคำ1 นาทีก่อนที่จะสอนนะฮะมึงนี้ก็หิวเข่าเลยวะใส่พลังงานหลายใส่พลังงานหลายนะฮะใส่พลังงานหลายรอครับผมจัดไปครับพี่สมัครนี่พี่สมัครเป็นอัน dealer แย่อยู่เกาหลีเลย <laughs> ส่งออกเกาหลีเลย1 นาทีนะฮะ1 นาที1 นาทีทองคำคนใหม่คนใหม่นะฮะสวัสดีครับพี่เพชรคนใหม่โดยเฉพาะคนใหม่ พิมพ์คอมเมนต์มา ที่เป็นประโยชน์ต่อกฎชุมชนเอาโอ้ยนอนะวสันถ้าอยากได้เพื่อนเยอะๆพิมพ์มาอะไรก็ได้สมว่าอู้คู่อีดีลองสั่นกันซี่ก็ได้เบิร์ดนะ <laughs> อย่ามาเบิ่งซื่อๆเลยว่าพิมพ์บ่ได้โมเด้มักแว่นตาเจ้าเด้หวย CF ได้สวัสดีครับพี่จุ๋มมาแล้ว CF ได้ CF ได้เด้ เฮ้ยมักหลายคำนี่คู่รอมากว่าสั้นตานี่ไวเลยนะ <laughs> กูสุดยอด แม่นให้ความรู้พิมพ์คำที่เป็นประโยชน์แม่นแล้วแว่นตาคู่เทโอ้ยสุดยอดเลยพี่อ้ำ หิวเข่ามาเปรียบเอา <laughs> ว้ายคู่รอจริงรออีหลีสวัสดีครับคนใหม่ครับผมคอมเมนต์แสดงชื่อเล่นมานะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของนาทีทองคำนะครับคุณนำอย่างคอลลาเจนครับผมคอลลาเจนคอลลาเจน แมน ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ระดับโลก <laughs> หน้าใสปิง บอกเลยใช่นี่เห็นไหมเสื้อตัวนี้ยังจะใส่ไม่ได้แล้วนี่มันกล้ามมันใหญ่ขึ้นทุกวัน อ๋อชื่ออ้วนนี่มาครับผมสุดยอดครับอ๋อครับโอเคครับผมนะฮะสวัสดีคนใหม่ที่ออยวิภาดาหน้าใสครับพี่แดงแมนหน้าใสขึ้นทุกวันกินคอลลาเจนเนี่ยหน้าใสขึ้นทุกวัน และอีก10 วิ ต่ำกว่าอะไร18ไลฟ์ไม่ได้ใช่ครับต่ำกว่า18ไลฟ์สดไม่ได้ครับรอเลยครับแมนครับผม ขนาดมาท่านของหัวขอนน้ำฉีเบิร์ดเลยเดี๋ยวนี้ เบิร์ดเวลานะครับอยากปังเหมือนคู่ปังแน่นอนปังแน่นอน มื้อนี้ซุปหน่อไม้ไม่แซ่บหลายป้าสุดยอดครับอยากคอลลาเจนโอเคอร่อยไหมหัวแซ่บอีหลีเด้อเนาะเบิดเวลาครับพี่น้องเบิดเวลาพี่มา ก่อนที่เราบอกเลยวันนี้หัวข้อแรงมาก โดนใครแน่นอนมันกระแทกใจถึงกระละอักเลือด อายุ35เอาคือไรสดบ่ได้ครับผมเป็นยังไงสวัสดีครับพี่ไก่เบิดเวลาพิมพ์มาก่อนสวัสดีครับ ป้าแมมลุงมีนนะฮะพิมพ์มาก่อนนะครับเด้อเบิดเวลานะฮะเบิดเวลาพิมพ์มาเคลียร์หน้าจอก่อนจะเข้าที่จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหา ของการสอนบอกเลยมาที่ห้องนี้สวัสดีคนใหม่ คุณได้ทั้งเพื่อนเยอะครูสอนมีแต่คีย์แพงๆใช่แค่เอาไปลงมือทำนี่ปังหมดแล้วนะประเด็นคือไม่ลงมือทำไงเรียนฟรีแต่คีย์แพงๆเขาไม่ลงมือเห็นมันกับบ่โตมันกับบ่ปังตัวเนาะ พิมพ์พร้อมมาเข้าใจฮันละ722ขอบคุณครับสวัสดีคนใหม่ <coughs> พิมพ์พร้อมมาพิมพ์พร้อมมาสวัสดีค่ะครูสวัสดีคนใหม่ครับพิมพ์พร้อมมา <coughs> หนึ่งใช้ไรพิมพ์คำว่าพร้อมมานะฮะพิมพ์คำว่าพร้อมมา นี่บอกเลยจบนี่ก็ไปกินอัน กับข้าวที่ทำไว้พร้อมค่ะกินอกไก่ช่วงนี้บอกเลยกินโปรตีนเยอะกินอกไก่เยอะกล้ามมาเลยขึ้นไวเงี้ยตึงมากเห็นไหม <laughs> ตึงจริง ขยับแขนไหมนะตึงจริง วันนี้ไปฟิตเนสอยู่แต่ไม่ได้ถ่ายมา ไปวิ่ง พักมือหนึ่งมืออื่นก็ลุยต่อนะฮะเพราะว่าเราเล่นฟิตเนสต้องมีการพักถ้าบ่พักนี่โอ้ยเจ็บแขนแล้วครับเล่นซุมือ นะโอเคพร้อมเยี่ยม เราจะขึ้นใช่เป็นตาเท่มากเลยขึ้นสไลด์แล้ว3เรื่องที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับการสร้างตัวตนใน TikTok เห็นอยู่จ้าแม่งทำไมจัดไป ต้องบอกว่าเข้าใจผิดจริงๆนะใส่ให้ท่านสิ้นปีบ่คุแม่นแล้วครับผม คุณต้องทำความเข้าใจใหม่ในเรื่องของการทำ TikTok มันถึงจะปังรอมากขอบคุณครับมันถึงจะไปไว มันถึงจะเติบโตนะครับนี่คือข้อแรกแคปจอแล้วก็จดไปเลยนะครับตามอยู่ค่ะโอเคขอบคุณหลายๆครับผม ใช่ละ พร้อมค่ะเยี่ยมจัดไปแคปจอ เอ้ยเป็นตาเทอีหลีนะฮะ เข้ามาเพื่อขายของ <laughs> ในกระดิ่งในกระดิ่ง อย่าเข้ามาเพื่อขายของ แคปจอครับแคปจอ น้องต้าอาบน้ำหรือยังเอา ยิ้มแบบข้างหนึ่ง <laughs> ช่องของเพื่อนเล่นแค่4 วันยอดชมเป็นหมื่นเยี่ยมครับเข้ามาเมื่อขายของเนี่ย แว่นตาคือสวยมากใช่ หาซื้อใส่กับบ่มี พร้อม ใช่ นี่คือสิ่งที่คนหลายคน เข้าใจผิดเห็นบอเห็นครับมากค่ะโอเค น้ำอะไรน้ำคอลลาเจนฮะ นี่คือสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับการทำ TikTok คือแบบ mindset ของคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์นี่ขอเรื่องเราเดียว สวัสดีครับพี่ตั้มสวัสดีครับพี่เพ่ mindset ของคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์บอกเลยเขามาใน TikTok บ่ได้คิดอีหยังคิดมาเพื่อขาย คุณกำลังเข้าใจผิดอะไรบางสิ่งบางอย่างโอเคก็ไม่ได้บอกว่าคุณขายไม่ได้ คุณอยู่ในแพลตฟอร์มสีฟ้าคุณก็ขายเพราะว่ามันเงียบแล้วไงคุณก็เลยเข้ามา TikTok เพื่อหวังผลว่าเฮ้ยใน TikTok คนเล่นไลน์ เมียนครับอาจารย์อยากกินอนุ <laughs> สวัสดีทุกคนเฮ้ย TikTok คนเล่นไลน์ไปขายของใน TikTok ไปยิง ad ยิงอันไปโปรโมทสินค้าใน TikTok คุณกำลังเข้าใจผิดแล้ว ถ้าเกิดว่าเอา TikTok เปิดให้ทุกคนอิสระเสรีใครอยากขายโพสต์ขายได้เต็มที่เหมือนแพลตฟอร์มสีฟ้ารู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นแพลตฟอร์มที่โคตรน่าเบื่อ สวัสดีครับพี่ตุ๊กตาขี้แพง อีกรอบหนึ่ง ถ้า TikTok เปิดอิสระเสรีให้ทุกคนขายขายขายเปิดไปช่องนั้นก็ขายสวัสดีคนใหม่สวัสดีครับพี่อุ้ยสวัสดีครับคู่ปู เปิดไปช่องนี้ก็ขายของเปิดไปทุกช่อง10ช่อง20ช่องก็เจอขาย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  มันจะกลายเป็นแพลตฟอร์มที่ น่าเบื่อ และนี่คือสิ่งรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงไม่ให้ขายของนี่แหละสวัสดีครับพี่อะไรเนี่ยคอมเมนต์แสดงชื่อเล่น เพราะเขาอยากให้ TikTok เป็นแพลตฟอร์มฟังดีๆสวัสดีพี่ต้อยครับผมเป็นแพลตฟอร์ม ที่ เขาเรียกว่า สนุกสนาน เป็นแพลตฟอร์มที่มีความสุขเล่นแล้วมีสนุกสนานเอาอยากได้แว่นตา CF ทาง inbox ได้ ถ้าเขาปล่อยให้ขายของ TikTok มันจะน่าเบื่อฮะมันไม่มีใครเล่น แล้วมันจะกลายเป็นสวัสดีครับพี่อีทแล้วมันจะกลายเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่มีใครอยากมาเล่นเพราะคุณมาขายของไง แมนว่าแมนแมนพี่แมนมา สวัสดีค่ะคุณสวัสดีฮะขายของกันหลายแมนครับผมฟังดีๆเด้อแม่ค้าออนไลน์ฟังดีๆผมบอกเลยผมพูดตรงๆคุณกรุณาฟังให้เคลียร์และฟังให้จบอย่ามาฟังคลิปวิดีโอแล้วมาฟังไลฟ์สดเป็นช่วงๆแล้วก็จากไป พร้อมกับตีความแบบว่าพิษโอ้ยบ่เอาสวัสดีเสื้อชมพู่รอเลยคู่สายบาน <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีพี่โจกยูโรบุรีเอฟเสือเดเปาได้ครับผมพี่ก้อยมากค่ะเมียนใส่ค่ะเมียนตีกองเพลเลยครับคู่เมียนแล้วนะครับเมียนค่ะสวัสดีครับพี่เมนี่นะฮะ ได้ค่ะฟังคู่ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาขายมันไม่มีใครอยากเล่นสวัสดีน้องแอปครับ มันบ่มีไผอยากมาเล่นมันน่าเบื่อ คนเนี่ยผมบอกเลยคนไม่ชอบถูกขายคุณฟังดีๆนะใครจะคิดจะขายของออนไลน์ผมพูดตรงๆมนุษย์ทุกคนไม่ชอบถูกขาย แต่ชอบซื้อ แปลกปะ อันนี้เบาอีกก็ถืออีก แต่บางคนบ่เข้าใจมาขายของผมเห็นคลิปอยู่นะผมเห็นคลิปอยู่แต่ผมไม่ได้ไปสุงสิงอะไรกับเขาผมก็แค่กดไม่สนใจแค่นั้นเองสวัสดีคนใหม่ครับผม สวัสดีค่ะพี่แนนนะฮะสวัสดี แม่ปุ้ยสวัสดีพี่อีทอ่ะแมน เพราะอะไร ถ้าคุณมาขายของมันเป็นแพลตฟอร์มสรุปแล้ว TikTok มันเป็นแพลตฟอร์มให้คุณมาขายของหรืออะไรกันเนี่ย เขาถึงไม่อยากให้เราพูดถึงคำที่ต้องห้ามเกี่ยวกับการขายของในไลฟ์สดหรือวิดีโอไง เขาอยากให้แพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มที่สร้างสรรค์ นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าเข้ามาใน TikTok เพื่อที่จะทำการขายของออนไลน์ สวัสดีครับพี่เพี้ยนครับผม <coughs> เพราะฉะนั้นเลิก mindset นี้ก่อนเลยเลิกความคิดนี้ออกในหัวก่อนเลย เข้ามาเพื่อที่จะขายมันมีคำว่าขายคนสวัสดีห้าคนใหม่มนุษย์ทุกคน ไม่ชอบถูกขายแต่ชอบซื้อทำวันนี้คุณทำยังไงก็ได้ ใช่ได้เพื่อความสนุกค่ะสวัสดีพี่ก้อยคุณทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ย ทำคลิปที่สนุกสนานอย่างที่ผมเคยบอกตลอดว่าเอ้ยคุณต้องให้ก่อนนะคุณเข้ามาใน TikTok สวัสดีครับพี่ไผ่ใช่ครับสนุกบันเทิงครับพี่ต้นคุณต้องให้อะไรบางสิ่งบางอย่างถ้าคุณอยากจะขายได้ เมียน ถ้าคนมันเข้ามา TikTok มันบ่ม่วนแหม มันเล่น TikTok แล้วบ่ม่วนมีแต่เจอขายของมันน่าเบื่อครับ เหมือนคุณเดินไปห้างเนี่ยคุณไปเจอเซลล์ขายของคุณจะรู้สึกยังไง มันอารมณ์เดียวกัน แมน มันอารมณ์เดียวกัน สวัสดีครับพี่หมวยครับผมสวัสดีครับพี่โอโอมาแล้วสวัสดีครับพี่หนุ่ยคนไต่มาแล้ว <coughs> มันอารมณ์เดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณทำยังไงก็ได้ให้ present ตัวเองใน TikTok แบบไม่ต้องขาย ขายแบบไม่ต้องขาย ขอบคุณครับพี่เพียนแชร์ไปหลายๆเดินนี้เลยเมียอย่างนี้เลย ใช่ คุณทำยังไงก็ได้ ขายแบบไม่ต้องขายแล้วอะไรล่ะบางคนถามแม่ค้าออนไลน์ถามขายไม่ต้องขายคืออะไร คุณออกมาให้ความรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับสิ่งที่คุณขาย แต่อย่าพูดถึงสินค้าคุณ 2คุณออกมา ให้ความสนุกสนาน สวัสดีครับพี่ไก่ ให้ความสนุกสนาน ให้คนอารมณ์ดีทำคลิปตลกอะไรได้หมด แต่อย่าเพิ่งเอ่ยถึงสินค้าคุณทำให้คนรักสวัสดีครับพี่นาง เข้าใจเห็นแล้วขอบคุณเลยนะครับโอ้ยหนีขี้แพงเด้ แม่น ต่อให้คุณไม่ขายนะถ้าคุณมีสินค้ามานิดนึงเขาก็เดินหนีแล้ว สวัสดีครับคนใหม่ หรือเฮ็ดอีคลิปอีหยังก็ได้ที่มีประโยชน์ให้กับคนอื่นก่อนนั่นเมีย หมายถึงมันก็อยู่ในฐานะของผู้ให้อ่ะมันไม่ใช่ฐานะของคนมาขายอ่ะ ถ้าคุณมาขายนี่คุณรู้สึกว่าคุณมาเอาในหัวคุณนี้มาเอาอย่างเดียว กฎของอะไรกฎของจักรวาลกฎของกฎแรงดึงดูดเมื่อคุณมาให้ใช่ คุณจะได้อะไรกลับไปแบบเยอะ แบบคาดไม่ถึงอ่ะสวัสดีจ้าคนใหม่สวัสดีครับใช่ขี้แพง เพราะฉะนั้นครับ <coughs> หลายคนที่เข้าใจผิดเด้อปรับไม่เสร็จใหม่ เข้ามาเพื่อให้ฟังดีๆนะ เข้ามาเพื่อให้สวัสดีครับคนใหม่โอ้โหแซ่สองแซ่แล้วขอบคุณครับ เข้ามาเพื่อให้แต่ไม่ได้เข้ามาเพื่อขายของ แช่ทิปซีแช่จัดไปครับพี่เสียอันนี้คือมันเป็นเรื่องของ mindset เลย อย่างที่ผมลงคลิปไปของอาจารย์บัณฑิตวันนี้เห็นไหมสวัสดีครับครูพึ่งสวัสดีครับน้องเอกมาแล้วโอเคสุดยอด ถ้าคุณยิงแอดไปนะ โอเคเดี๋ยวนั้นพูดในข้อถัดไปนะครับเอาเรื่องอันนี้ก่อน สวัสดีครับคนใหม่สวัสดีพี่แอร์นะครับผม เพราะฉะนั้น มาเพื่อให้ใช่ครับพี่สวัสดีครับพี่นิชา สอนสนุกสนุกขาแม่แล้วต้องเฮ็ดให้ความสนุกสนานไหมครับเฮ็ดให้คนอารมณ์ดีเฮ็ดให้คนมักเฮ็ดให้คนหูจัก ค่อยขายพูน step ที่หลังผมบ่ได้บอกว่าขายบ่ได้เด้สวัสดีพี่แจ้ครับผม เห็นบ่ หลายคนยิ่ง ad มาปัดคลิปทิมเลยผมบ่สนใจเด้ มันไม่ใช่ว่ามันไม่อยากซื้อสินค้าคุณแต่คุณมาขายไงขายตรงๆน้องฟังไม่จบแน่เลยเอาฟังไปด้วยนอนไปด้วยเด้อ เก็ตขาเยี่ยมค่อยขายให้ในคนหักสวัสดีพี่เมนี่เฮล พูดเมื่อคุณเอาหน้าออกกล้องเมื่อคุณให้ประโยชน์กับคนเยอะๆทำให้คนรัก ลูกศิษย์ทุกคนทั้ง100คนฟังดีๆนะ เมื่อคุณจะขายอะไรก็ขายได้สุดท้ายเนี่ยผมบอกเลย ไม่มีสินค้าไหนในโลกสวัสดีครับพี่ฝน นี่คือขี้แพงนะผมบอกตรง ไม่มีสินค้าไหนในโลก ขอบคุณดอกกุหลาบครับ จะดีที่สุดเท่าตัวเราสวัสดีครับพี่สวัสดีครับขายอะไรดีบางคนถาม ขายตัวคุณ ขายตัวเราดีที่สุด สวัสดีค่ะคนใหม่ขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่โอโอ เมื่อเราขายตัวเองได้เมื่อเรา present ตัวเองต่อโลกได้คุณจะขายอะไรคนก็ซื้อ จริงไม่จริงจริงพิมพ์มา แมนบ่แมนแมนพิมพ์มา ทุกๆคนพิมพ์มา แต่ถ้ามือนี้เจ้าไปขายยานั้นไปขายอันนี้สวัสดีครับพี่สัง แลนไปทุกแบรนด์เลยผู้ใดว่าอีหยังดีก็ไปขายกับเขา แต่คุณไม่เคยขายตัวเองเลยว่าคุณเก่งอะไร ไม่เคยหานั่นเอง แมน ไม่เคยทำความรู้จักไม่เคยเอาศักยภาพของตัวเองออกมาที่จริงแล้วตัวเองเก่งอะไรชอบอะไร เรายังไม่ได้หาแค่นั้นเองครับ ขอให้ทำต่อไป บางคนหาได้ตอน30บางคนหาได้ตอน40 50 60ถ้าหาได้ตอน60คุณก็ถือว่าคุ้มแล้วฮะเพราะคุณเจอตัวเอง แต่ถ้าคุณไม่หาเลยไม่หาศักยภาพสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีฮะ ใช่ แต่คุณไม่หาตัวเองเลยว่าตัวเองชอบอะไรชอบทำอะไรสวัสดีครับพี่ไก่ ต่อให้อายุ20-30มันก็น่าเสียดาย แน่คุณจะใช้ทั้งชีวิต โอเคครับน้องเอฟและคุณจะใช้ทั้งชีวิตไปทำแบบสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบเหรอ คุณต้องหาสิ่งที่ตัวเองชอบและรักและทำมันคุณถึงจะไปได้ไวคุณถึงจะไปได้ไกล เพราะคุณชอบมันเพราะคุณรักมัน อย่างที่ผมอ่านในหนังสือของอาจารย์บัณฑิตถ้ามนุษย์คนไหนที่ชอบงานที่ตัวเองรักสวัสดีน้องมุกถ้ามนุษย์คนไหนชอบงานที่ตัวเองทำมนุษย์คนนั้นจะสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองทำไวมากกว่าคนอื่น เพราะเขารักเพราะเขาชอบเพราะชอบเพราะรักแล้ว มันจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มันจะมีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งนั้นเพราะมันไม่ใช่งาน อู้ขี้แพง สาเหตุที่มนุษย์ไม่ได้โตในสาขาวิชาชีพหรืองานประจำนั้นเป็นเพราะว่ามนุษย์ คำว่ามนุษย์นี้ผมเอามาจากหนังสือนะไม่ใช่ผมพูดเองนะ จากหนังสืออาจารย์บัณฑิตเป็นเพราะว่ามนุษย์ไม่ชอบงานที่ตัวเองทำ ไม่ได้รักจริงๆ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมาอยากจะกระโดดออกจากเตียงตั้งเพื่อไปทำมัน ผมบอกเลยใครที่ไม่ชอบงานที่ตัวเองทำแม้แต่งานประจำสวัสดีครับพี่ คุณจะไม่มีพลังคุณจะไม่มีความคิดสร้างสรรค์ มนุษย์คนนั้นจะรอรับแต่เงินเดือน ไม่ได้ใช้ศักยภาพของตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูไลฟ์สดไลฟ์นี้ครั้งแรกสวัสดีครับพี่นิ่ม คุณกลับไปคิดกับตัวเองนะว่าเฮ้ยอะไรแล้วจริงๆในสิ่งที่เราชอบเราไม่เคยใช้มันเลย เราไม่เคยดึงมันออกมาเลยนะมันหลับไหลยักอยู่ในตัว มันหลับไหลไม่เคยตื่นสักที ก็ไม่ได้บอกว่าคุณไม่ต้องทำงานประจำสวัสดีครับโค้ชสวัสดีครับคุณทำงานประจำให้ตัวเองให้คนอื่นได้แต่อีกใจหนึ่งแล้วคุณน่ะต้องหาสิ่งที่ตัวเองชอบด้วย เพราะคุณจะได้ใช้ศักยภาพของตัวเองเต็มที่ไง สวัสดีค่ะคนใหม่ใช่ และสิ่งนั้นไม่มีใครรู้และไม่ต้องบอกคนอื่นนะคุณกับหัวใจของคุณจูนกัน คุณกับหัวใจของคุณจูนกันแค่นี้ คุณถึงจะเจอ เพราะฉะนั้นฮะ นี่คือสิ่งที่ทุกคน ทำได้ เยี่ยมครับมือใหม่ เพราะฉะนั้นครับ mindset อันแรกเลย mindset อันแรกเลยเมื่อคุณเข้ามาใน TikTok นะฮะคุณอย่าเข้ามาขายของเด็ดขาด ออกมาให้อะไรบางสิ่งบางอย่าง เอาคำว่าขายออกจากหัวไปก่อนสวัสดีครับพี่นก เมื่อคุณให้มากพอ ทำให้คนรัก ทำให้คนรู้จัก ทำให้คนอารมณ์ดี